สวัสดีครับ สวัสดีคุณแม่ เอฟ ซี ครับ นี่ครับ ถั่วครับผม ปลูกแตง ครับ ปลูกทุกอย่างครับ ปลูกทุกอย่างที่ขวางหน้านะครับ พื้นที่ที่เคยทำแต่ก่อน นี่ก็ ปลูกผสมผสานครับ คุณแม่ นี่มากับคุณแม่นะครับ คุณแม่ครับสวัสดีครับ
จ้าสวัสดีจ้า
ครับ ทำอะไรครับคุณแม่ นี่นะครับ
ถัง หญ้าออกจากข้าวโพด ก็จะออกจากถั่ว
แม่ปลูกพริกครับ ปลูกพริกปลูกถั่ว
พริก
พริกปลูกถั่วปลูกข้าวโพดปลูกแตงครับ
ทุกอย่าง
ปลูกทุกอย่าง อ้อยครับคันข้างๆก็ปลูกอ้อยครับ ที่ตรงนู้นก็ลงข้าวครับ สุกใส่ ควานรดน้ำไม่หมดครับ ตอนเช้าๆครับช่วงเช้าๆก็ มารดน้ำ แตงรดน้ำถั่ว รดหญ้าครับ นี่ครับ คุณแม่ ลงข้าวครับ ข้าวไว้ พอได้มีกินครับ เป็นนาปลังครับผม เป็นนาปลังข้างๆก็ปลูกหญ้าครับ ปลูกหญ้าไม่ค่อยขึ้นเลยครับหญ้า หญ้าครับ หญ้าไว้ให้น้องสมโชค นี่ครับ หญ้ากำลัง โตครับ ขึ้นบ้างไม่ขึ้นบ้างครับผม ออกมาใส่ปุ๋ย เมื่อวานได้พาคุณแม่ ไปซื้อปุ๋ยครับ ในบ่อก็เลี้ยงปลาครับ เป็นปลาธรรมชาติด้วยแล้วก็จับมาปล่อยด้วยครับ ในบ่อ นี่ครับ ปลาธรรมชาติด้วยจับมาปล่อยด้วยครับ ไปจับมาก็มาปล่อยอันนี้ก็ได้มาใส่ปุ๋ยข้าวครับ ใส่ปุ๋ยข้าวใส่ปุ๋ยหญ้า แล้วก็มารดน้ำครับ ตอนเช้า หญ้าที่ปลูกไว้ครับ เกิดบ้างไม่เกิดบ้าง กำลังแตกกอเลยครับ สวยเป็นยำๆ ลกนะครับจะเอา ฝุ่นออกนะครับ ข้างๆก็ คุณแม่ใช้สอยพื้นที่ แบบไม่ให้นั่นเลยครับ กำลังหวานได้ เมื่อไม่นานครับผม ข้าวหนาปลัง หลักเศรษฐกิจพอเพียงครับผม ก็ข้างๆก็จะปลูกหญ้าครับปลูก ใจต้นพันหญ้าเสียบ ตามคะน้าครับ ข้างๆ ครับคุณแม่ไม่ให้มีพื้นที่ว่างครับผม ปลูกถั่ว ปลูกแฟงครับปลูกฟักทอง ข้างนี้จะเป็น อ้อยครับ อ้อย นี่ครับข้างๆคันนี้คุณแม่จะก็จะ เสียบอ้อยไว้นะครับ นี่ครับบางส่วนก็เกิดแล้ว เสียบอ้อยครับ บางส่วนก็เกิดแล้วครับผม พอได้มีตัดให้ น้องช้างครับผม เพราะว่าเป็นพื้นที่ที่ติดน้ำครับ ใช้สอยได้ นิดหนึ่งครับประมาณเนื้อที่ประมาณสองไร่ตรงนี้ ถึงหรือเปล่าครับสองไร่ <coughs> นี่ครับคุณแม่ลงแตงครับ แตงกวา แตงกวาครับมีแตงกวามีแตงโม ในหลุมเดียว <laughs> มีหลายอย่างนะครับทั้งแตงกวาทั้งแตงโมครับ ข้างๆก็จะทำเป็นก็เรียกเหอะครับ ไว้ กินนาแล้งครับ ปลากินนาแล้ง เช้าเช้าก็เราจะมาอยู่ที่นี่ครับ มารดน้ำ มารดน้ำผักครับ ผักสวนครัวของคุณแม่ครับ ปลูกพริก ปลูกพริกปลูกถั่วปลูกแตงปลูกทุกอย่างครับ แต่ยังไม่งามครับยังไม่ค่อยงามดีเท่าไหร่ มี แมลงรบกวนครับ <laughs> นะครับ ไม่หยุดไม่หย่อนครับผม ครับวันนี้เหล็กก็มาส่งแล้วครับผม เหล็กที่ที่โครงการทำบ้านให้น้องสมโชคครับมาส่งแล้ว มาแต่เช้าครับผมเมื่อวานก็ยาน้องสมโชคก็มาส่งแล้วนะครับ ยารักษาดวงตาก็มาส่งแล้ว ครับ ครับ บินไหมบินไหม ครับ เห็นไหมอ่ะ นี่นะครับ ยา ยาที่มาส่ง เมื่อวานนะครับผมยังไม่ได้แกะเลยครับ บินบิน สวัสดีครับผม ตอนนี้เหล็กก็มาส่งแล้วครับ มีเหล็กมาส่ง มี ยามาส่งครับผมเหลือแต่ช่างครับผม ช่างก็จะมา ทำบ้านให้น้องสมโชคครับผมเพราะว่าตอนนี้เหล็กพร้อมแล้ว นี่นะครับเหล็กที่จะมาทำซองนะครับ ทำซองให้น้องสมโชคครับเพื่อเข้ารักษาดวงตานะครับ แล้วก็ วันนี้ครับ วันนี้ ที่บ้านน้องสมโชคก็มีการไลฟ์สดครับ ไลฟ์สด เพื่อหาทุนสมทบ สร้างบ้านให้น้องสมโชคครับ วันนี้ก็จะมาไลฟ์สดอีกครับผม ขอฝากคุณแม่ เอฟ ซี ด้วยครับผมฝากคุณแม่ เอฟ ซี กดไลค์กดแชร์ครับกด Subscribe ให้ช่องพลายสมโชคครับผม ติดตามและให้กำลังใจพวกเราด้วยครับ วันนี้จะมาไลฟ์สดที่บ้านน้องสมโชคครับผม ถ่ายก็ไม่มีอะไรครับผม ฝากคุณแม่ เอฟ ซี ด้วยครับ มาเป็นกำลังใจให้น้องสมโชคด้วยครับผมเพื่อสร้างบ้านครับผมสวัสดีครับผม